ถ้าพูดถึงการแบ่งปันน้ำใจก่อนหน้านี้คงคุ้นชินกันดีนะคะที่มีการแบ่งปันน้ำใจมาในรูปแบบของตู้ปันสุขแต่ว่าการแบ่งปันน้ำใจที่ดีๆจะพาคุณผู้ชมไปดูนี้มาในรูปแบบ ลิ้นชักปันสุขว่าแต่จะอยู่พิกัดไหนตามไปดูค่ะ
ได้ให้แกได้บุญด้วย
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะที่เรียกว่าลิ้นชักปันสุขจุดแบ่งปันน้ำใจนะคะลักษณะก็เป็นโต๊ะพับสีฟ้าที่ตั้งเอาไว้พร้อมด้วยกล่องพลาสติกแบบลิ้นชักเลยนะคะเนี่ยตั้งเอาไว้นะคะเป็นลิ้นชักพลาสติกแบบนี้นะคะส่วนด้านบนค่ะ
บางวันผม เดี๋ยวจะบอกบางคนเขาเอา
มีภาพพระเยซูด้วยแล้วก็มีข้อความเขียนใส่กระดาษว่าลิ้นชักปันสุขเหลือกินแบ่งปันขาดแคลนรับไปท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาพบเราเถิดเราจะให้ท่านได้พักผ่อน
ศาสนาคริสต์มาด้วยแต่ว่าเป็นพูดดีไหมก็ไม่รู้ หนังสือศาสนาคริสต์ เอานะแล้วเอาให้ลูกอ่านเลยเดี๋ยวพูดให้ฟังก็ได้ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาคือเราไม่ได้แบบ
พิกัดที่พบลิ้นชักปันสุขนี้นะคะอยู่ใต้สะพานลอยหน้าปากซอยแจ้งวัฒนะยี่สิบหก
นะ อ่าบางวันก็มีเป็นหนังสือศาสนามาให้ครับซึ่งผมอ่านดูแล้วก็โอเคนะ
ค่ะ ในพื้นที่ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีใกล้ๆนี่เองนะคะทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราก็ไปเจอกับคุณปิยาวัฒน์ศรีสวัสดิ์นุภาพเล่าให้ฟังนะคะว่า
คือเส้นเพลงแต่ละ การ คือแล้วก็ เห็นแกเดินทางผมก็ผมก็เอาถุง
ถ้าผ่านมาค่ะ เขาก็จะมักนำของกินน่ะมาใส่ในลิ้นชักเกือบทุกวันเลยนะคะ
เอาถุงพลาสติกมาให้แกใส่เพราะกลัวแก
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำดื่มหรือไม่ก็ของแห้ง
แกเดินทางก็จะลำบาก ก็มีถุงหิ้วอ่ะเขาใช้ก็เอามาใส่
จำพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องนะคะและยังบอกด้วยนะคะว่ามีความสุขทุกครั้งนะคะที่ได้มาแบ่งปันสิ่งของในลิ้นชักปันสุขที่นี่นะคะเพราะว่าเป็นการให้แบบง่ายแล้วก็มีความสุขอิ่มใจทุกครั้งด้วยนะคะในขณะที่คุณโอ๊ตนะคะเป็นหนุ่มไลน์แมนอยู่แถวๆนั้นนะคะก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยพักอยู่แถวนี้มาสามปีแล้วละค่ะ
เดี๋ยวจะบอกบางคนเขาเอา ตามที่ที่เชิญชวนก็จะเอามาแบ่งปันเป็น
เพิ่งจะเห็นลิ้นชักปันสุขมาตั้งเอาไว้ประมาณ
พวกน้ำพวก
หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าใครเป็นคนเอามาตั้งไว้แต่ละวันเนี่ยก็จะเห็นผู้คนเดินผ่านไปผ่านมามักจะนำขนมน้ำมาใส่ไว้ในลิ้นชักนะคะ
เดี๋ยวจะบอกบางคนเขาเอา
ซึ่งก็มองว่า
ศาสนาคริสต์มาด้วยแต่ว่าเป็นพูดดีไหมก็ไม่รู้
ทำแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะเป็นการ
หนังสือศาสนาคริสต์
ลดภาระประชาชนค่ะและหากมีลิ้นชักปันสุขหรือตู้ปันสุขหลายๆที่นะคะก็จะเป็นการช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ
เอานะ แล้วเอาให้ลูกอ่านเลยเดี๋ยวพูดให้ฟังก็ได้ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาคือเราไม่ได้แบบ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆลิ้นชักปันสุขจุดปันน้ำใจของคน
นะ อ่าบางวันก็มีเป็นหนังสือศาสนามาให้ครับคริสต์ซึ่ง
เมืองนนท์จ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ